สวัสดีค่ะ กานต์ Candy Mafia ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นช่วงตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราอยู่ที่สตูดิโอเมเนดิกค่ะ เป็นสตูดิโอที่เราใช้ถ่ายทำเพลง My Boy ซิงเกิลล่าสุดของ Candy Mafia ค่ะ ก็ตอนนี้ทุกคนกำลังแบบทำหน้าที่ของตัวเองแต่งหน้าทำผมเน็ตก็กำลังแบบอยู่ในช่วงซีนของตัวเองเลยค่ะ ก็ตอนนี้ไปดูดีกว่าเพื่อนแต่ละคนทำยังไงบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สาวสวยฤดูร้อนของพวกเรานะคะ
สาวฮอตค่ะกรี๊ด
เป็นไงทำยังไงบ้างวันนี้ทำอะไรอยู่
วันนี้เพิ่งเปลี่ยนชุดเสร็จค่ะเขากำลังจะเอาอ c เซสซอรี่ใส่ให้แบมแบม
วันนี้แบมแบมดูหวานมาก ปกติแรปเปอร์เราจะแบบ
เฮ้ย ใช่ปกติจะเป็นแรปเปอร์นะ วันนี้ขอแบบว่าเปลี่ยนลุควันหนึ่งกรี๊ดกรี๊ดมาดูสาว winter ดีกว่า
เอาสาว winter ยังไม่สวยเลย
สาวฤดูหนา
สาว winter กำลังแต่งหน้าทำผม
ว
สาว winter ยังไม่สวย
ค่ะ
ผมมาแล้วเหลือแต่งหน้างาน glitter ต้องมานะคะ
เฮ้ยของบางผมยังไม่เสร็จ
มาวิ่งเลย
แต่ว่าที่สำคัญคือปกติ เอ็ม วี Candy Mafia เนี่ยไม่ค่อยจะมีพระเอก เอ็ม วี ค่ะ แต่เพลงนี้นี่พิเศษมาก
โอ้
ไปดูกันไหมคะ
ลงมานิดนี่แบบเป็นลมตาย
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเชนครับ
พี่เชนหล่อไหมคะ พระเอกเอ็มวีอะไรนะคะ
แบมเลยอ่ะไม่ใช่ มโนค่ะ
พี่เชนเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้เราเพลง My Boy นะคะ ก็ฝากติดตามพี่เชนด้วย แล้วก็ฝากติดตาม เอ็ม วี พวกเรา Candy Mafia ด้วยนะคะ
ใส่ตาเลยมาเข้าเลยอ่ะ